ครับผมก็นี่อยู่ผมกายไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำปกคลิปบวกใส่ปกคลิปด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเอ้ยอันนี้สอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้อะไรก็มาดูได้นะครับผมจะสอนนะครับโดยจบเลยยิ่งดีครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็อันดับแรกครับ คุณก็ต้องมีนี่เลยครับ โปรแกรมตกแต่งรูปอะไรก็ได้ครับ ที่คุณถนัดแล้วแต่ แต่ผมใช้เป็นอันนี้นะครับ Photo Studio นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะลิงก์โหลดไว้ได้ละให้ด้านล่างนะครับ Photo Studio นี่ก็ลุยเลยครับ กดเข้าไปโทรศัพท์ก็กากนะครับ อาจจะช้าไปนิดนึง ไม่ใช่ช้านิดนึงอะโคตรช้าครับ ก็ขออภัยนะครับ รอนะฮะ เดี๋ยวผมตัดเลยดีกว่า อีกนานนะ มันจะเป็นหน้าเลยนะครับสำหรับแอป Photo Studio นะครับ พอเข้ามานี้ก็ให้กดอันแรกไปเลยครับไอตัว B อันใหญ่อันใหญ่ๆเนี่ยครับ บลบลบลอะไรไม่รู้เนี่ย ก็เถอะได้เลย <laughs> กดเข้ามาก็เป็นเข้าไปในเอกสารนะครับ หรือบางคนก็ไม่เป็นครับ ก็ไปไปเลือกรูปภาพที่คุณเตรียมไว้มานะครับนี่วะเร็วสิวะ โทรศัพท์ก็กากครับ อ่าครับผมไปที่แกลเลอรี่เนี่ยเพิ่งแต่กินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี่ครับ กินข้าวมาเมื่อกี้นี่ ก็โอ้ยอ่านะครับ เลือกรูปที่คุณเตรียมไว้มาหนึ่งรูปนะครับ ผมเลือกเป็นรูปนี้ครับ นี่ครับ <coughs> นี่เลยกดเข้าไปครับผม โทรศัพท์ก็ช้านะครับ กากๆ ก็ขออภัย <laughs> เศร้าอยากได้โทรศัพท์ใหม่เกินนะครับ โอเคนะครับ มันจะเข้าไปในแอปมา เอ้า ก็มาแล้วครับ ก็คุณอยากพิมพ์อะไรก็กดไปที่รูปตัว T เนี่ยครับ T E X T เนี่ย T T T ตัว T นะครับ โอ้ย โทรศัพท์กูป่วยแล้วครับ เกลียด ฉันเกลียดอะไร โอ้ไม่ใช่เกี่ยวอะไร มักได้อย่างนั้น โอ้ยเกลียดโทรศัพท์ โทรศัพท์นี่แล้วกันแต่กูไม่อยากได้สุดท้ายก็ต้องได้โทรศัพท์กาก ก็ไม่ขึ้นเลยฮะจังหวะนี้ กากเกิน เอาแรงเอ้ย โอ้เย่โอ้เย่โอเคโอ้ no โอ้ไม่ say five five โอเคครับมันก็มาแล้ว กว่าจะมานี่กูนั่งขี้มูกไหลกัน โอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเลยเนี่ย กินคั่วไก่โอ้ยคั่วไก่ <laughs> คั่วไก่ คั่วไก่ กินขัวไก่ มาเมื่อกี้นี่ อิ่มหลาย เอ้ยแซ่บหลาย ว่าวผิด ก็พอมานี่นะครับ ถ้าอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์นะฮะ ผมนี่ก็เป็นคลิปนี้ครับรีวิว เกมนะครับ โอ้โหโทรศัพท์ขึ้นช้ามากเป็นรีวิวเกมนะฮะ ก็เป็นเกมเอ่อ แน่นอนครับเห็นรูปแน่นอนแล้ว เกม Sniper นะครับ นี่กูพิมพ์ Sniper ถูกปะเนี่ย Sniper นะครับผม โอ้ย สาม Sniper ทรี ดี เนี่ย โอเคครับแม่งมันไม่ขึ้นเนี่ย โทรศัพท์ช้าครับไม่ขึ้นครับ โอ้โห เดี๋ยวกูขยี้แม่งเลยสัส จากโทรศัพท์กากโอเค ก็เนี่ยนั่นนี่คือฟอนต์นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือ คุณจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับอุ้ย อันนี้ก็เทไม่เบานะครับ ผมว่านี่แหละเทดี นี่ครับ sniper กดไปอีกก็จะเป็นอ๋อ สักอุ้ยขออภัยในคำหยาบครับ มันช้าจริงเนี่ย โอ้ยนี่ครับมันก็จะเป็นแบบ มีพวก เอ่อสีนะครับสีนี่ก็จะเป็นรูปถังสีนี้นะครับอันที่สองเนี่ย F S F I W L นะ โอ้โหมึงจะกากไปไหนวะไอ้เหี้ย โอเคครับ ก็ โอ้โง่เองก็นี่ครับอันที่สองจะเป็นสีนะครับ กดไปก็สีเยอะแยะมากมายท่านเลือกรับชม <laughs> รับใช้กันได้นะครับ ก็เอาสีอะไรดีวะ ผมชอบสีส้มนะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่เข้ากับบรรยากาศ ดูดิ ดูดีมองไม่เห็นนะ โอ้ยใช้สีอะไรวะ นี่ครับ ไอ้แถบๆนี่ครับ เป็นแบบพวกสีแบบลวดลายนะ นี่นี่เป็นไงล่องอเท่ไหมล่ะครับ เอ้ยเอาอันนี้แหละเท่ดีครับ อ่า ชาโดว์ครับ นี่ก็เป็นแสงเงาเนี่ย เลื่อนจนสุดแม่งเลยครับ สวยดี โอเค โอ้ย เล็กไป เดี๋ยวทำชมอย่างนี้นะครับ ก็พอได้แล้วกดถูกแม่งครับ นี่ครับก็ได้แล้วรีวิวเกม Sniper ที ดี กดเซฟไปเลยนะครับ อ่า ก็โอเคครับ บางที บางคนก็มันจะเป็น จี พี พี จี นะครับ อยากใช้เลยก็ เปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี เลยนะครับ กดเซฟไปครับ เพียงเท่านี้ มันก็จะเซฟแล้วนะครับ โอ้ย รำคาญเสียงขี้โมเหลือเกินนะครับ โอ้ย อายา ก็มีฟริตเข้ามา เข้ามา ฟรีเลเมสเซนเจอร์ ไม่ใช่ฟริต เมสเซนเจอร์เข้ามานะครับ ดูแล้ว โอเคยังวะ มึงเซฟยังเนี่ย โอเค น่าจะเซฟแล้วนะครับ กดออกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ไหนว่ามันเซฟยังวะ กดดูรูปแป๊บ โอเค มันเซฟแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเซฟแล้ว สำเร็จครับก็ต่อไปเราจะไปทำการใส่คลิปนะครับโอเคนะครับ ใส่คลิปกันเลย กูลบแป๊บเนี่ย ลบเร็วๆที่ว่าโอ้ ไอเครื่องช้าไอโฟมยังลบช้าอีกไออืม ทำพี่หัวร้อนแล้วเนี่ย โอเคทำการลบสลัมเมล็ดนะครับ กดออกไปครับ ไปแหละ โอเคครับก็ให้ท่านเข้าไปเว็บนะครับ Google เบราว์เซอร์ผมเข้าไปในเบราว์เซอร์ เออเออเข้าไปในเบราว์เซอร์เลยครับโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ พอทีนี้คุณกดไปที่เว็บเอ่อ พิมพ์ไปเอ่อ ยูทูบ นะครับ นี่ครับ ยูทูบ หน้าเดสก์บอร์ดนี่ครับ หน้าเดสก์บอร์ดนะครับ นี่ครับก็มันจะเข้ามาหน้าอย่างนี้นะครับ กดไปตรงเอ่อ ตรงไหนวะ เอ้ยตรง อืม อันนี้ผมก็ไม่มีด้วยดิ ก็โทรศัพท์ชม น่าจะมีทุกคนนะครับเห็นในตรงในโทรศัพท์ท่านผู้ชมที่เป็นสามขีดสามขีดนะครับนั่นแหละ กดไปทีหนึ่งมันก็จะขึ้นอย่างนี้มา แล้วกดไปที่ขอหน้าเว็บแบบเดสก์ท็อปนะครับกดคลิกเข้าไป เกี่ยวเหมือนติ๊กถูกอะเออ นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้ นี่ครับ ลองกดดูนี่ครับมันก็ ติ๊กถูกเมื่อกี้มันไม่ได้ติ๊กถูกนะครับ ก็ผู้ติดตามผมสี่สิบเอ้ย <laughs> ทุยสามสิบเก้าคนแล้วนะครับ ก็ยอดวิวก็ เดี๋ยวนี้สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดครั้งนะครับ ก็น่าภูมิใจครับ ยิ้มจนตูดบานเลยเนี่ย โอเคครับนี่ครับคลิปแรกไอคลิปของผมเนี่ย คลิปอันแรกของผมเลย โอ้ยป่วยกับโทรศัพท์แล้วครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนะครับโทรศัพท์ช้า กดไปตรงคำว่าแก้ไขครับ กูกดโดนไหมเนี่ย เออ แก้ไขดีวะ กดแก้ไขอันนี้ โอเคนะครับ กดแล้วครับผมแก้คำว่าแก้ไขนะครับ กดคำว่าแก้ไขไป อาจจะเชี่ย อะไรวะเนี่ย มันไม่ เอ้า เดี๋ยวผมของงแป๊บครับแป๊บหนึ่ง อะไรวะ กูกดแก้ไขครับไม่ได้กดดูครับ โอเค fail fail ว่ะ fail ขอกลับแป๊บนึง fail ครับอันนี้ fail จริงเนี่ยไม่ได้เตรียมมาเนี่ย โอ้ย น่าเบื่อ โอเคมาหน้านี้ก็ เนี่ยกดไปที่คำว่าแก้ไขนะครับ ไอ้ห่ามันกดยังเออกดไปแล้วนะครับ คำว่าแก้ไขนะครับเห็นไหมครับอันแรกเนี่ยรีวิวเกม Sniper ทรี ดี เนี่ย เออ โทรศัพท์ก็ช้าเหลือเกิน เดี๋ยวว่างๆแล้วผมจะมา cast เกมไอ้นั้นให้ดูนะครับเกมในคอมเนี่ย อะไรวะบูลลี่นักเรียนหัวเกรียนเนี่ย อะไรวะมันชื่ออะไรวะเพลงมันชื่ออะไรนะ เจมเจมโอ้อะไรก็ไม่รู้เจมบอลหรือเปล่าวะ บูลลี่ ใครเคยเห็นพี่เอกเล่นนะครับก็นั่นแหละครับ ไอโรงเรียนเกียนเทพนะ เออพอกดเข้ามา มาหน้านี้ก็ โอ้โหค้างเลย อือหือมึงขยาย ขยายสมมติก็ กดเข้าเออทุย กดไปที่คำว่ากำหนด ค่าของภาพขนาดย่อนะครับ ขนาดไฟล์สูงสุดคือ สอง เอ็ม บี นะครับ สอง เอ็ม บี นะครับถึงจะเต็มจอนะครับ ก็กดไปเลยครับ เนี่ยไอ้ข้างล่างสุดเนี่ยไอ้ตรง โอ้กดไปก็เห็นเลยครับกำหนดภาพขนาดย่อ กดไปแล้วนะครับก็ขึ้นเชียร์อะไรมาเลย โทรศัพท์ช้านะครับขออภัยแป๊บนึง เอาอีกที กดไปแล้วครับพี่ครับ อะไรวะ มึงอย่าให้กูเฟลดิวะ โอเคครับกดไปที่เอกสารนะครับ มันเด้งมาหน้านี้กดไปที่เอกสารเลย แล้วก็รอแป๊บอ่า กูเลื่อนแถบแป๊บ กดไปที่แกลเลอรี่นะครับ โอ้ยป่วย โอ้ยไป แกลเลอรี่โอเคไม่ต้องแกลเลอรี่ครับ ไปเลือกรูปที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับใส่ไปเลยครับ อืมโอเคใส่ยัง โอเคปัง โอเคปล่อยเสียด หมุนดิ มึงจะบอกนะจะให้กูเฟลอยู่โอเคครับมันจะกำลังโหลดรูปภาพอยู่นะครับกำลังอัปโหลด โอ้ย โอเคก็ได้ครับเรียบร้อย ก็ ลงไปเลยครับ <laughs> ลงคลิปนี้ไปเลยแล้วกัน สาธารณะเลย ครับผมโอเคแน่นอน ปั๊บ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  เผยแพร่ครับ แล้วกดไปที่คำว่าเผยแพร่นะครับ เออลืมไปท่านผู้ชมถ้าจะทำแบบปกคลิปแบบผมนะ ก็เวลาลงคลิปนะครับ ท่านผู้ชม จะเพิ่งลงแบบสาธารณะนะครับ ให้ลงเป็นแบบส่วนบุคคลก่อนนะครับส่วนตัวก่อนนะครับ แบบ เออส่วนตัวแหละ แล้วค่อยมาทำคลิปทีหลังแล้วค่อยมาเผยแพร่ทีหลังนะครับมันจะง่ายกว่า เออมันทำได้ดีวะอันนี้มันทำไม่ได้นะครับไอ้ที่ ที่จะทำปั๊บไปลงอะไรเลยโอ้มันไม่ได้ครับ ทำไมกูเผยแพร่ไม่ได้เนี่ย ไอ้หอเด็ก เอาแล้วงานเข้าแล้วพี่น้อง ถ้าพูดผมผมพูดอะไรงงไป คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ กูก็งงตัวเองเหมือนกันเนี่ย โอ้ย ปวดหัวเลย เออกูขยายมาจนใกล้นะเอา อืมกดจนได้นะ โอเคแม่งกดจนได้ครับ <laughs> เอาละฮะ เรียบร้อยครับบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ลองเปิดกดไปที่เอ้ยลองกดไปดูใน ยูทูบ เลยว่า ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังนะครับ อันนี้ย้ำนะครับย้ำเลยถ้าจะทำปกคลิปนะครับ คุณควรลงคลิปแบบส่วนบุคคลไปก่อนนะครับค่อยมาทำปกคลิปทีหลังนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับทำไม่ได้ จริงๆนะเนี่ย พูดแล้วหาว่าไม่เตือนนะครับ ลองเข้าไปที่ดูที่ ยูทูบ ดีเลยนะครับ อาจจะ อาจจะนั่นไง ไอ้โทรศัพท์วลเลนเลย มันนานนะเนี่ยเว้ย โอ้ย โอ้ย ปวดหัวเลยกู โอเค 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 เข้าไปดูใน ยูทูบ กันเลยนะครับ ส่วนคลิปสอนทำปกคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมจะลงประมาณเออ แล้วกูจะบอกเพื่ออะไรวะเนี่ย เออ ลงตัวไหนก็เลือก แล้วก็ไอ ส่วนคลิปอะไรเนี่ยผมลงเออ สามวันนะครับ ประจำวันก็คือ วันเอ่อพุธศุกร์อาทิตย์นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ผมไม่ค่อยว่างขนาดนั้นที่จะมาทำคลิป แต่ผมก็อยากทำนะครับ มันมีความสุขดีนะครับที่ได้ทำคลิปให้ทุกคน ให้คนดูอะ พูดตรงเลย อันนี้พูดตรงๆเลย ความสุขแล้วมีความสุข แล้วมันก็สนุกด้วย <laughs> อ้าว ไม่มาไว้เสร็จ ยูทูบ กูเน่าหรือไงเนี่ย เออ โอเค เข้ามาใน ยูทูบ แล้ว ไปกดดูวิดีโอตัวเองเลย อืม กดไปที่วิดีโอ นี่ครับ รีวิวเกม Sniper ที่ดี โอ้ ลงเมื่อกี้นะครับ สองนาทีดูสองครั้งไปแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ เฮ้ย ไวว่ะ ดีๆครับ ก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด เอ่ม กด ซับตะไคร้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ คงจะมาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ คงต้องเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันผม ย้ำนะครับ ย้ำ คุณที่ทำปกคลิปนะครับ คุณต้องทำวิดีโอแบบ อะไรวะ เออ ทำวิดีโอแบบส่วนบุคคลไปก่อนนะครับ ถึงจะค่อยมาทำปกคลิป บ๊ายบาย จุ๊บ